บายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปนี้ ยังจักคันล่ะนี่
วิปัตติปฏิภาณยะ สัพพะสัมปัตติสิทธิยา สัพพะภยาวินาสายะ ปริตตัง บรูทะมังคะลัง วิปัตติปฏิภาณยะ สัพพะสัมปัตติสิทธิยา สัพพะโรคาวินาสายะ ปริตตัง บรูทะมังคะลัง
มันเหลือจักคันล่ะนี่ เอา เธอบ่เข้ามาติเกี้ยง บ่เข้ามาน่ะ บ่เข้ามาพี้ติ ของเธอสิจอดหั่นติบัดนี้ ไป ไป คันค่ำมามันสิมืดลูก โอ้ย พี่น้องข่อยมันคือจั่งบัตร VIP คักแต่บัดทีนี้เอา บัตร VIP หม่องอยู่หม่องเซาหม่องนั่งพี่น้อง รถเหลืออยู่สามคันยังไม่เข้ามา โอ้ ที่สี่ตัวนี้ไหม มาหลอนคราวหนึ่งตกอกตกใจหมดเว้ย ว่าสิเอาอีหลีไหมเนาะ ว่าสิตกอีหลี
ธัมมัสสะวนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวนะกาโล
ได้หยังกิน
อะยัมภะทัน
มันคือมีห่อหมกว่ะ
ตา
หมกปลา
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
สวย เอา พูดถึงกินทั้งเวทีพุ้น กินทั้งเวทีพุ้นซะเนาะ ว่าไปกินทั้งเวทีพุ้น มันจั่งบ่อยากอายพี่น้อง ฮะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
มากินคั่วติ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณัง
เอาหลีกนะลูก หลีกเด้อ หลีกเด้อ หลีกเด้อ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ถอย ถอย ถอย
ทุติยัมปิสังฆัง
บอกกัน บอกกัน บอกกัน
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ
ลมแฮง ลมแฮง
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
มีผู้บอกกัน
นะโม สัมมาสัมพุทธัสสะ มะเหสิโน
เอาใส่แล้วพวกเขาพี่บ่
โม โคตมะธัมมัสสะ สวากขาตัสเสวะ เตนิทัง นะโม มหาสังฆัสสาปิ วิสุทธสีลทิฏฐิโน นะโม โอมาทย
คือถอยแฮงแท้
รัตนะตยัสสะ สาธุกัง นะโม
เบิ่งท้ายลาวแน่ เบิ่งท้ายลาวแน่
ตัสสะ วัตถุตยัสสะปิ นะโมการะปะภาเวนะ วิคัจฉันตุ อุปัททวา
นะโมการานุภาเว
เบิ่งให้กัน เบิ่งให้กัน
สุวัตถิ โหนตุ สัพพะทา นะโมการัสสะ เตเชนะ
ออกได้ทางเดียว
โหมิ เตชะวา
อาเสวะนาจะ
ได้หม่องไปแม่ ได้หม่องไปนี่ บ่ทันได้หม่องติ คือว่าปูนี่โลด แล้วหน้าเวทีเลยติ บ่ทันได้หม่อง อุ้ย ผู้หนึ่งก็ปักธงดี นี่แหม เอาปู ปู
ปูนี่มันคือลำโพง ที่เป็นตรงกลาง
โอ้
มันจังบ่อยากไล่
มันสิเหลียวเห็นนั่นแหละ มันสิเหลียวเห็นไกล
อยากไปเบิ่งใกล้ๆ พุ้นน่ะ
นั่นแหละ
คันนั้นก็ได้ถอยเข้ามานี่คือกันติ
บ่ทันแล้วได้ดอก บ่แล้วง่าย บ่แล้วง่าย ฮะ ค่อยๆ ถอย ค่อยๆ ถอย ระวังพี่น้องนี่ล่ะ ค่อยๆ ค่อยๆ
อาระติ วิระติ ปาปา มัชฌะปานา จะ สัญญโม อัปปะมาโท จะ ธัมเมสุ เอตัมมังคะละมุตตะมัง
ก็บ่ซ้ำดังนั่นดอกแม่ ก็พอปานกันล่ะ ปูนี่ก็ได้ มันก็บ่ซ้ำดังนั่นปานใดดอก ค่อยๆ ค่อยๆ เหลือจักคัน เหลือ 10 ล้อ พี่น้องก็หอบสาดนั่งถ่าอยู่ พี่น้องคนทางพี่ครับ
นิพพานะสัจฉิกิริยาจะ เอตัมมังคะละมุตตะมัง พุทธัสสะ โลกะธัมเมหิ จิตตั
ยัสสะ นะ กัปปะติ อะโสกัง วิระชัง เขมัง เอตัมมังคะละมุตตะมัง เอตาทิสานิ กัตวานะ สัพพะธัมมา ปะราชิตา สัพพะทา โสตถิง คัจฉันติ ตันเตสัง มังคะละมุตตะมันติ
เมตตัญจะ สัพพะโลกัสมิง
มานะสัมภาวะเย อะปะริมาณัง อุทธัง อโธ จะ ติริยัญจะ อะสัมปาทัง อะเวรัง อะสัปปะตัง ติฏฐัญจะรัง นิสินโน วา สะยาโน วา ยาวะตัสสะ วิคะตะมิทโธ เอตัง สะติง อะทิฏฐายะ พรัหมะเมตัง วิหะรัง อิธะมาหุ
สุดท้าย
อนุปกัมมะ สีลัง วา ทัสสะเนนะ สัมปันโน กาเมสุ วิเนยยะ เกหัง นะหิ จาตุ กัปปะเสยยะ
มา มา มา
ปุนะเรตีติ
มา มา
พุทโธ
อัปปะมาโณ ธัมโม อัปปะมาโณ สังโฆ ปะมาณะวัตตานิ สิริ
รอรถ 10 ล้อเขาออกเขาแล้วแล้วน่ะ รถ 10 ล้อออกกันไปหมด ซุมนี้เขาก็วนออกพี้เลย เออ ถ่าแต่ 10 ล้อนี่ ถ่าแต่ 10 ล้อซื่อๆ เขาสิออกไส คันนี้มากันแล้ว
ปะริตตา ปะฏิกคัมมันตุ ภูตานิ โสหัง นะโม ภะคะวะโต นะโม สัตตานัง สัมมาสัมพุทธานัง
อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมา
ถ่าแต่ 10 ล้อออกกันแล้ว 10 ล้อออกกันแล้วก็หมด
จารณะสัมปันโน
เขาแล้วแล้ว เขาแล้วแล้ว
โลกวิทู อนุตตโร ปุริสะธัม
แม่น มื้อนี้บ่มาดอกครับ อ้อมไปทางพุ้น
สัตถา เทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวา
แม่ข่อยยืนถ่า
สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก
อย่าตกมาเด้อ เดี๋ยวเตือนพี่น้องครับ หม่องพี่หม่องอยู่หม่องเซานี่จื้นคือหยังนี่ ตอนนี้มันก้ามดีแล้วครับ มันก้ามดีแล้ว
สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ
บรรยากาศพี่น้อง หอบสาดหอบเสื่อ
สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ
พี่น้องก็ลงมาเตรียม เดี๋ยวเขาจังจะมาเบิ่งตามอีกต่อไปครับว่า จังหวะที่รถออกหมดแล้วเพิ่นเฮ็ดจังได๋กันครับ ถือสาดจ่อไว้แล้ว
ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย
เฮามาจอบเบิ่งว่าผู้เฒ่าสิเฮ็ดจังได๋กัน รถคันนี้แล้วแล้วครับ ดูแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สบายดีพี่น้อง